อีลาสิตกลงสิเลือกห้องไหนที่มาทั้งหมดนี้ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะ วันนี้อีลาจะพาทุกคนนะคะ มาอยู่ที่นี่เลยโมนันซ่าพูลวิลล่านะคะ ติดกันเลยได้กับโมนันซ่าคาเฟ่นะคะคลิปนี้นี่เป็น อี พี ตอนเนืองนะคะ ที่อีลามาแบบหาแบบมองพักนะคะ ไปรีวิวอันแต่ละห้องมาว่าคลิปก่อนคลิปนี้นี่เดี๋ยวพาไปพูลวิลล่าแล้วก็อีกห้องห้องหนึ่งที่เพิ่นว่ารองรับประมาณสิบคนเนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งพูลวิลล่ากันค่ะว่าบรรยากาศเป็นจังเลยแน่ไปไปกันเลยไป ทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศมีห้องพูลวิลล่ามีทั้งหมดห้าห้องนะคะ แล้วก็เป็นฝั่งโรงแรมที่ลามาเธอก่อนนะคะบอลมาเธอก่อนมาคลิปที่แล้วนะอีลา เอฟ ซี ยังสุดเก่าอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แหละน่าจะตัดสินใจได้เดี๋ยวท้าเบิ่งใน อี พี ที่สามว่าอีลากับปู่นี่สิพักมองไหนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปรีวิวห้องนี้เลยนะคะพูลวิลล่าห้องที่ห้านะคะ เข้าไปเบิ่ง โอ้ทุกคนนี้มีแบบโต๊ะมีอย่างเตรียมที่ว่าเขาแบบจะกางกินหมูกระทะกันนะสิเนาะก็มีโต๊ะนั่งเล่น
ค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวอีลาพาทุกคนนะคะ แบบไปแบบเร็วๆเดี๋ยวพารีวิวเข้าข้างในนะคะ เป็นบ้านอันนี้คือบ้านเป็นหลังพูลวิลล่านะคะ มีสระว่ายน้ำส่วนตัวเนาะเข้ามานี่ก็เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่ๆเลยเพิ่นหาแต่เอ็ดแล้วนะคะ ทุกคนนี่ทีวีกับจอมักใหญ่นะคะ ห้องน้ำก็แยกโซนนะคะ เปียกกับแห้งคือกันนะคะ แบบนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกห้องที่สองที่ห้องติดกันนะคะนี่ ก็คือบ้านพักพูลวิลล่านี่เพิ่นจะมีให้สองห้องนะคะนี่อันนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะนะคะ ก็คืออีลาบอกเลยว่าสุดเครื่องเสียงนี่พร้อมนะคะ พร้อมไมโครโฟนไร้สายพร้อมไว้ร้องคาราโอเกะ
อุปกรณ์เครื่องครัวก็มีให้ครบนะคะบ่ว่าจะเป็นซุ้มตู้เย็นจานชามแก้วกาน้ำร้อนน้ำแข็งถังใหญ่มีน้ำแข็งให้พร้อมด้วยค่ะทุกคนครบเลย
นี่คือบรรยากาศรอบนอกนะคะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะ
ล้อม
ก็คือสวนสวยแบบรอบเฮือนเลยนะคะ มุมถ่ายรูปก็หลายแห่งนะคะทุกคน
ทุกคนนี่มุมสระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ
นี่ห่วงยางแฟนซีนะคะนี่ แล้วก็แบบพวกบอลของเล่นเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้ลงเล่นน้ำจังซี้นะทุกคน นี่เดี๋ยวอีลาพาไปเบิ่งห้องต่อไปค่ะอีกห้องนึงเนาะไป
ไปทุกคนมาเบิ่งห้องนี้กันค่ะว่าเป็นอะไรไป ไปค่ะทุกคนเบิ่งนะคะเพิ่นเสียบกุญแจไว้ให้แล้วนะคะ อีลาขออนุญาตเพิ่นว่าขอเบิ่งทุกห้องเลยได้บ่นะคะเพื่อแบบทริปนานาพาญาติๆอีหยังมาจังซี่ก็จะได้แบบ ว้าว อันนี้เป็นหกเตียงโอ้โห เป็นสามเตียงนอนหกคนเป็นหกเตียงมาซันโอ้ทุกคน มีสามเตียงทั้งหมดอุ้ยเตียงหรูหรามากนะคะ มีทีวีอยู่มุมนี้นี่ หนึ่งสองสาม สี่อ๋อมีทั้งหมดห้าเตียงอ๋อมันเป็นห้องใหญ่ร่วมกันอีลาพาเบิงอันนี้แบบสำหรับครอบครัวใหญ่แบบ เป็นซีปอะมาเป็นซีปคนอะคือตรงนี้ได้เลยค่ะนี่ หรือมากับหมู่อะเป็นซีปคนจังสินะคะทุกคนนี่แล้วก็มีวิวธรรมศาสตร์คือเก่า เปิดรับพร้อมอุ๊ย เปิดรับอากาศได้พร้อม แบบอากาศในตอนเช้าแบบ โอ้จังสินะนี่ มีตู้เย็นพร้อม เพราะต้องเป็นตู้เย็นใหญ่เพราะรองรับกับครอบครัวใหญ่ก็จะมีแก้ว มีขนม มีโต๊ะกินข้าวอย่างให้เรียบร้อยนะคะ คือมุมตรงนี้ได้เลยนี่ แล้วก็อีเดี๋ยวอีลาพาเบิ่งโซนนี้จะเป็นเตียงคือกัน อีกสองเตียง นี่มันใหญ่ได้นี่ ทุกคนนี่คุณนะเบิ่งเตียงฝั่งนี้กะคือหันเท้าใส่กัน ตื่นมากะจ้าเอกันเลยนะคะ มีวิวให้เบิ่งคือกัน เปิดรับอันธรรมศาสตร์ได้คือกันเลยประมาณนี้ อุ๊ยเดี๋ยวไปเบิ่งห้องน้ำดีกว่าว่าเป็นอะไรเนาะ ไปค่ะ นี่กว้างมากเลยแล้วก็สบายพร้อมพื้นที่แบบโอเคเลยใช้สอยได้สบายหยอกเล่นกันเอ็ดกิจกรรมนั่นนู่นนี่ด้วยกันกับครอบครัวนี่โอเคเลยนะคะทุกคน อุ้ยมาไปเบิ่งห้องน้ำกันค่ะว่าเป็นอะไร โอ้ โอเค ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งคือเก่านะคะนี่ โซนอาบน้ำมีสบู่มีอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีมองห้อยของนั่นนู่นนี่เรียบร้อยมีไดมีปลั๊กเสริมให้พร้อมอุ้ยอันนี้นะอีลามักเพราะว่าปัญหาที่ไปโรงแรมแม่นอย่างฮูบ่ หาปลั๊กยากปลั๊กเธอมีแค่มองสองมองอันนี้เพิ่นเตรียมปลั๊กให้เลย สุดยอดเลยค่ะทุกคนมีถังขยะมีอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็มองไปจากมุมนี้ก็คือเห็นสระว่ายน้ำตรงนั้นนะคะ แบบจอบเบิ่งแบบผู้สาวมาว่ายน้ำบางสิ่งอะไรเลยนะอันนี้ โอเคค่ะขนาดเลยเนาะไปทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปทางไปทางเทิง ไปข้างเทิงมาโอเค ทุกคนตึกนี้ก็จะเป็นอ๋อดาดฟ้านะคะ อันนี้ท่านได้ตกแต่งอย่างเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หาเต็นท์แล้วพร้อม เพื่อแบบ เพื่อแบบ รับลมชมวิวนะคะ อาจจะเดินไปอาจจะเป็นแบบห้องกินห้องกินข้าวก็ได้หรือกางเต็นท์กางเต็นท์เบิ่งดาวก็ได้นี่ น่าสนใจนะคะ เพราะว่า มันใกล้เสียงแบบเป็นแต่ได้ยินเสียงเขียดแล้วยังกลางคืนเพราะมันใกล้ทงนาเนาะทุกคน ตัดสินใจซอยอีลาเด้อว่าพูลวิลล่าหรือห้องนี้ดีห้องนี้ก็เป็นสิบได้คือกันหรือว่าพูลวิลล่าดีเดี๋ยวต้องไปนัดหมู่ก่อนว่าสิมากันจักคน ถ้ามาเป็นสิบนี่ต้องเล็งห้องนี้แต่ถ้ามาบ่ฮอดสิบอีลาสิไปพูลวิลล่าบ่ได้เนาะตัดสินใจซอยกันเด้อค่ะเดี๋ยวก็ถ้าติดตามคลิปหน้าว่าอีลาสิตกลงสิเลือกห้องไหนที่มาทั้งหมดนี้ น่าจะเป็น สามสี่ อี พี ละติดตามอีลาไปเรื่อยๆเด้อจังไหนคลิปนี้นะคะอีลาก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทเด้อจ้าแล้วก็ฝากติดตามเพจโมนันซ่าของเพิ่นพร้อมนะคะ จะได้ติดตามโปรโมชั่นต่างๆเพราะว่ามีคาเฟ่มีร้านกาแฟ มีโรงแรมมีพูลวิลล่าพร้อมจังไหนก็ฝากไปกดไลค์ไว้เพื่อมีโปรโมชั่นดีๆเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบายสบายดีเด้อ